สวัสดีครับผม ก็จริงๆจะมาพูดถึงกิจกรรมแต่ว่ามันมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาแล้วนะครับผม คือกิจกรรมนักรบทมิฬกับอัศวินแห่งแสง งง ทุกคนอาจจะงงว่าคืออะไร วิธีเล่นง่ายๆครับ เลือกทีม เลือกทีมง่ายๆคือ ทีมสีขาวกับทีมสีดำแล้วกดเข้ามาตรงหน้ากิจกรรมใช่ไหมครับ แล้วก็กดตรงนี้ นะแล้วก็กดคลิกเข้าไป แต่ผมมาเลือกไปแล้ว คือจะมีทีมสีขาวสีสีดำเห็นป่ะ อัศวินแห่งแสงอะนักรบทมิฬ ตัวผมอะอยู่อัศวินแห่งแสง คือทีมไหนชนะหรือแพ้คือได้ skin ทั้งคู่ แต่ว่าทีมที่ชนะจะได้ skin limited ง่ายๆก็คือเราเล่นโหมด ห้าห้า ก็คือเราก็ได้ ได้เหรียญสะสมพลังแล้ว ก็คือช่วยๆกันใครอยู่สีไหนก็ช่วยกัน คือเล่นให้ชนะมันจะโหด ถ้าเล่นแพ้มันไม่ได้ ครับผม ตอนเช้าบอกฝันดีตอนนี้ morning ขับครับผมขอบคุณพี่เมย์ห้าสิบดาวครับ
พักเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมเติมแป๊บ ไอเย็นเดี๋ยวผมต้มแป๊บไอสัตว์นึกว่าต้มมาม่าเปล่ามาเด้เจเล่
ก็กลับมาแล้ว
อ่ะเด้ทำน้ำแป๊บอ่ะ
บุกป่าไม่พังพินาศเลยนะเว้ย
เข้าที่ไทย
เฮ้ย S S K นี่ใครอ่ะเนี่ย S S K วะ
มิกอยู่ไปวะ
ไม่รู้วะ
ใช่เหรอไม่ใช่ไม่เหรอ
เพื่อนดู
อ้าวอ้าวเก๋าเก๋า
ซีซั่นเค
น่าไม่ใช่
ไม่ใช่เข็มลอยเข็มเล่นป่าไม่เหรอ
เออ เฮ้ย กลางสาม เฮ้ย อย่า อย่าตัวเข้าไป
นั้นเรา
ไปไหนอะโอเมก้า
โอ้
เอาโอเมก้าดิ
โอ้โอ้เจ็บเพนเจ็บเพนเจ็บ
จบบอลจบบอลจบบอล
ตัวใจอย่างที่ใครเขาพูดกัน
ตัวป่าตัวอะไรวะเนี่ยนาคอส
เพนเจ็บเพนเจ็บน้องๆโดนทุกหมัด
First Blood
เพนลงล่างน้อง
เงินอยู่ในแบงก์กับมาเช็คดูบากแต่บึกไอบิ๊กเยอะเฮ้ยอะไรอะ
โอ้โห
cherie โดนเฟิร์สโอ้
ไม่ใช่
เฮ้ยมังกรเล็กเลยโถมนี่เชเชเชโถมหน่อยโถมหน่อยโถมหน่อยตรงเราเก่งสัตว์เลยเย็ดหมา
เลย
มาเดี๋ยว
ตายเลยตายเลยใครมาตายเลย
เออลิกเตอร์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 
ใครมาตายเลย
เอียงขวาแล้วเอียงขวา
ได้แล้วมังกรตอนกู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 ยังขวาง
ช่างมันช่างมัน เฮ้ยอย่าไปแซวมันดิไปมังกรใหญ่เชเชมังกรใหญ่
จะตายแล้วไอ้เหี้ย
สู้สู้สู้โอ้โหแล้วข้าง
ใคร ใครใคร
โดน
ล่างแตกปะ
ใครจะตาย
กลางแล้วน้องโดนกลางแล้วเคนี่โล
หน้าทำไมมันเทฮายามันดึกขึ้นมาดูดกลางวะแพ้ละเช
มามามาตามตามตามกูมาตามกูมาตามกูมา
ไหวเหรอเชโอ้โหปั๊มล่างแตกวะ
กูมากูมาเร็ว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 
ไหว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 ต้องเส้นเนี้ย
แตกจริงนะเฮ้ยสู้สู้ป๋องใส่เลยป๋องป๋อง
ไปอยู่น้อง
อ๋อต้องเอาตัวเดียวกันเอาตัวเดียวกันเอาตัวเดียวกันนาคอยก่อนน้องนาคอย
ดูกูก่อนแม่
น้องนาคอยก่อนน้องนาคอยก่อน
กูไม่ได้ขยับเลยวะ
อะไรเนี่ย
โอ้
เจตี
กูไหวกูไหวกูไหว
โอ้ย
กูเก็บหมดเลยตรงเนี้ย
กูโดนผลักประมาณสี่รอบ
เฮ้ยมาดิ
เฮ้ยดูดูในเลสเอาเลยเลสเรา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 
โหไฮยาตีคีบกูตีคนให้กูทำไงวะ
โอ้คลิปกลาง แล้วมา
อ๋อ
โอ้กูเบื่อ
อยู่ดีฮายาวิ่งมาดูดกลางกลับล่างไม่ได้เสียล่างฟรีกูอยากชอบเลยว่ะ โดนปะเนี่ยโดนปะเนี่ย
ไม่โดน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 
โดนปะเนี่ยไม่โดนหรอก เฮ้ยเลสมันเพิ่งเกิดมาเลสอยู่
แม่งเป็นสลิมแท้ๆเหี้ย
ไปโดน เชดึงโอ้โหไม่ดึงวะกูสาให้เลือดครึ่งหลอดโอ้
ถ้าถ้าดึงโดนโอเม ถ้าดึงโดนโอเมก้าดิ
เล่นไม่เป็น โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตายเลยเนี่ยเฮ้ยตายตายจับจับจับ จับเดียว What the fuck โอ้โห
มัน fuck with me
สี่คนปล่อยมาเดินกลับบ้าน โอ้ยเล่นไปไอ้ป๋องเลยเฮีย
กูอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้
โดนโดน
เอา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 
เฮ้ยเจ็บแล้วเนี่ย
เอาเอาเอา
เฮ้ยลิกเตอร์ใส่กูลิกเตอร์ใส่กูใจเย็นค่อยๆค่อยๆ
ตัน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 อนาคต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 
ดูตรงป๋องหน่อยตรงป๋องหน่อย
ตายตายตาย
เพนเพนเพนโดดมาอีกรอบนึง
ตายตายตาย
เพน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 
กูเกือบตาย
เฮ้ยบูมันเกิดว่ะเอ้ยต้องเข้าบูมันป๋อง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 
มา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 
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
แทงคนแทงคน
โอ้โห เฮีย
เฮ้ยไม่ได้เลย
ลากเข้านะพี่นะ
ป้อมล่างป้อมล่างไม่โอ้โหไม่ได้ว่ะคีป
ป้อมล่างไปนู่นละ
รีฟาร์มละ
เฮ้ยป้อมล่างลองดูได้นะมันอยู่บนสองอ่ะ
มันเกิดแล้วดิว่าทันนะมาแล้วไม่ได้แล้ว
เออไม่ได้ถอย
กูรีฟาร์มแล้วช้าจัดเลย กูเมื่อกี้หน้าได้หมดมันไม่จับโอเมก้าตั้งแต่แรกว่าเราเดินสี่กูถามจริงเดี๋ยวกูเปิดไมค์สั่งการมาก่อนดิ
ไปอยู่นะพี่
เฮ้ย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  กูเลียกูเลีย แม่งเอ้ยเฮ้ยทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่ง
เอาแม่งดิ
ทะลึ่งบ้อง
เฮ้ยมึงกลัวอะไรอ่ะมัน skill ไปแล้วอ่ะ
ทะลึ่งบ้องทะลึ่งบ้องเฮ้ยเฮียโดนผลัก
ผมไม่มีงานเมื่อกี้
โดนผลักไอ้เฮียเอ้ย
ไม่โอเมดไม่วิ่งวิ่งตัดกลางมาจับวะกูงงวะแล้วมึงอยู่ดีมึงวิ่งอ้อมหลังบูเพื่ออะไรวะโอ้
โอ้ยโดนหอก โอ้ยนาคอสนาคอสไอ้ยบนระวังบนระวัง กำลังไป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  ไปไม่ทันแล้ว
พี่ผมอยากเคลียร์กลางหน่อย
ไม่กลัวได้นะเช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 มาหน่อยลิกเตอร์ลิกเตอร์เจ็บสัตว์เลย
เฮ้ยป๋อง กลางยังไม่โผล่เลยคลิปอ่ะ
เออเดี๋ยว
จะตายหมดเลยจะตายหมดเลย
ไอ้ยกวนติกวนติ
โอ้ไม่ถึงแล้วเชเช
เฮ้ยหลังเข้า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 
กูลีกูล้างแล้ว
โอ้ยเฮีย ได้กลางแน่นะ
ไม่ ไอ้กูกักกลาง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 
น่า
กูเคลียร์กลางนะ
กักกลางแล้วกักกลางแล้ว ไอ้ป๋องเคลียร์
มามามากูตีกลางนะกูตีกลางพี่เฮียช่วยได้ปะ
เอาป้อมเอาป้อมกลางนะป้อมกลางนะ เฮ้ยป๋องไปป๋องไปเลยไปด้วย
เออผมมาช่วยนู่นละ
ไม่มาสักทีว่าป๋องไอ้เหี้ย
สวยสวย
เอากลางกันอยู่
คนเดียวก็พอไอ้เชมึงซ่าเลยเอ้ยป๋องมึงทำอะไรวะโอ้
พี่ พี่เชช่วยผมหน่อย เอาบูดีเอาบูดีเนาะ
ขัดใจโจ๋ว่ะไอ้แม่
กันใจเจ๋อ
แต่เจ๋อ
ไอ้เหี้ย โอ้ปล่อยเชตีไปดิมึงแหลดมึงจะไปตีป้อมทำไมวะโอ้
แก้ตัวให้น้องหน่อยแก้ตัวให้น้องหน่อยพี่เชแก้ตัวให้ดูโอหน่อยพี่เชแก้ตัวให้ดูโอหน่อย
เชเลไม่เป็น ว่าไงวะเชลี่โอ้
มัน มันเคลียร์คลิปกลางกูกักเลนอยู่
โอ้เล่นไม่เป็น
นี่ไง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 
เฮ้ย มึงเป็นไอ้ยายาศูนย์สามแล้วเฮ้ย
เฮ้ยอายาตายรัวเลยเพื่อนโอ้โหเชลี่โอ้เล่นไม่เป็น
เพื่อนไม่เอา เพื่อนไม่เอาเลยเลยอ่ะเอ้ย
เช โอ้มันเอ้ยกูรวย
เละเละเละ
พี่
กูรวยกูรวยจัดเลยกูรวยจัดเลย
เละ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  ตวัดเข้าไปครับอันติปั๊บ วิ่งอย่างหมาวิ่งอย่างหมา
ไปเร็วไปเร็ว
มาถึงมันใช่ไหมวิ่งยังหมา
ตายนะตายนะ
อ้าวก็อ้าวอ้าวก็รู้อยู่ก็รู้อยู่
มึงบ้าปะเนี่ยทำดูโอกูอ่ะ
ฮะ เชป๋องอ่ะเชป๋องอ่ะ
เฮ้ย
เชปองเชปองแล้วเฮ้ยดัดอีกได้อีกได้อีกได้ไปเลยสามร้อยเมตรอะ
ถึง ดักได้แล้วเนี่ยดักได้เนี่ยจริงๆ
เอาเฮ้ยเล่นก่อนดิมึงกลัวอะไรวะเอ้ยเอาดิเอาดิสวยสวย
เฮ้ยเล่นก่อนเล่นก่อนเล่นเลยเดี๋ยว
ล้าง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 
ปองภาคไปใหม่วะโอ้เล่นไม่เป็น
แล้วกูงงว่ะเมื่อกี้บอกกูสวยพอไม่ได้บอกกูกูทำทำไม
ทีมกูอ่ะเอ้ย
<laughs> ดาร์กนี่เอาดาร์กนี่เอ้ยเยลิกเตอร์เอ้ยมึงดูกลางหน่อยดูกลางหน่อยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโดนหมดโดนหมดโอ้โหงี้
เจ็บแล้วเจ็บแล้วโอเมก้าเจ็บแล้ว
สวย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 
ก็เข้าไปลิ้นปีดิ
สวยไฮยาเตะสวย
ลิ้นปีดิสวยสวยเตะแล้วไม่ได้ละมันล่อเนี่ยไม่ได้คิวนะเนี่ย
สวยสวยให้นะ
แต่ล่อฉันดีอะเด็
เชลี่เปิดดาร์กนี่โอ้เลยไม่เป็น
<laughs> กูวิ่งมาอยู่เนี่ยโอ้ย
เอาแม่งดิ
ไม่เกินสามเกมแผ่ว
หลังแพ้วดิอะไรกันพลังอะเนาะ
ตอนนี้คืออยู่เดี๋ยวเกมตามมาแผ่วไอ้เหี้ย
<laughs> นี่ไง
ไม่มีแผ่วอะโอ้ร้องเกมตาม
เล่นล่างแม่งเลยขี้เกียจเดินขึ้นบนละ
กลางล่างปะ
รวมห้าเอ็นเลยเชื่อกูเดี๋ยวโถมหนัก
เออสมหนักเลย
โถมหนักบางปะกงกงกง
มันปล่อยแสงกระสือไปยังวะ
แต่กระสือเฮ้ยหอก
เฮ้ยสลิมโดดไปแล้วสลิมโดดแล้วเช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 เอาดิ
เฮ้ยล้างล้างล้างมาล้างมาล้างมาล้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ล้างอุ้ยเชี่ยตันสาม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันล้างมันล้าง
เดี๋ยวติดงานละ มึงหลัง
เฮ้ยสปินแล้วด้วย
ใส่แล้วกูอะ นักรบคือนักรบนักสู้แห่งกรุงศรีเออไปละกู
ใจเย็นใจเย็นคลิปหมด
ได้แค่นี้แหละ นาคอสมาปิดชัวร์กูรอช่วยอะ ถ้าไม่ไหวก็ถอย แม่งล้างเฮ้ยเอ้ยกูมากูมากูมา
เฮ้ย เอ้ยเขาเจ็บปีเลย ตายตายตาย
กูยังเจ็ดวิกูขอเจ็ดวิกูมีอติ
ตายตาย
มาดิเฮียมาดิ
เอ้ยกูจะตายน้องเอ้ยพี่เจเอ้ยพี่เจมันติหมดแล้วเจมันติหมดเลย
กูเห็นดูอยู่ล็อกดิเชอรี่เคล็อก
มาดิ มาดิ ตีโล่
เชได้เชได้เชได้เชเชตามกูมา
กว่าโล่จะออก
สวยพี่เจม
นี่ไง
มึงรู้จักเจมโคป่ะไอ้เหี้ยเทพเจ้า
ฮะ
สวยสวยสวยเอาล่างนะล่างนะ
ป่ายัดไหมเว้ยเมื่อกี้ มึงจะมาซ่าอะไรวะมึง
เจมโผ
ฮะ
เจมโผล่างเจมโผ
รู้จักปะเนี่ยไอ้
จะจ้าได้ไงยังเมื่อกินโค้กแล้วหายซ่างงงงพูดอะไร
ชื่อ เออไอ้เหี้ยเปิดไว้นานก็หายซ่าไปดิไอ้ฟาสเอ็ดดี้เชอรี่ ไม่ได้อีก
เอ็นไม่ได้เอ็นไม่ได้มันเจ็บ
ออกอะไรต่อโอ้ยเจล่าสุดออกถามถามไอเทพแล้วออกอะไรต่อ
อ่าไอ้เหี้ยแม่ง
มึงเลิกพิมพ์ก่อนไอ้ควาย
<laughs>
ต้องกลางไอ้โง่ อาจจะเกมไม่ไอ้ที่
สลิสติง
ฮาเกินไอ้ปอกแม่งโคตร toxic เลยว่ะเชมึงสั่งสอน
เออ บุลลี่นะคุณอ่ะ
เดี๋ยวนี้มึงสั่ง มึงสั่งสอนให้ไอ้นี่แล้วเหรอมึงสั่งสอนให้
บูกูทำไมอ่ะ
น้อง toxic แล้วเหรอ
เออ
ลูกศิษย์ cherie ดิบูกูบูกูกูตี
โอ้โหสิเชลี
บวก่บวกบวกลูกติดกลัวต้องบวก
ใส่เดียวเหรอ
ไปอ่ะ
กูมาอยู่เว้ยปอบนปอบนอย่าให้มาเล่นบนดิเชโอ้
บูสำคัญบูสำคัญ
ฮะมาดิ
ยเชไอ้เป็ด
มาดิมาดิมาดิเฮ้ยอติกูไม่ออกดิอ่ะ
ไปอยู่นะกูไปอยู่นะ
ไม่
ตายอย่าโทษกูนะ
เฮ้ยไอ้ควายกูเนี่ย
ไปอยู่
โอเคโอเคโอเค
เชเชเชมาดักหน่อย
มาแล้วกูมาแล้ว
เชเจมดับเบิลวันมาเลย
กูเดินช้าใจเย็นกำลังคืบคลาน เฮ้ยมันมีมันมีนาคอสอยู่นะ
มึงเปิดเลยเหรอ
ไม่ไม่เปิดมาแทงนาคอส
ผมกล้าอยู่นี่เช
มาอยู่พี่ผมมาอยู่นะคนละเยอะกว่านะ
สปีดแล้วสปีดแล้วไล่ skill ออกไปเยอะแล้ว
เปิด dark เลยเปิด dark เลยเราห้าแล้ว
มันมันมี carry นะเราไม่มีแต่มีก็เหมือนไม่มี carry แล้วอะ
กูจะสี่ห้าสี่สามถ้าแพ้ก็เลิกเถอะ
วาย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 
เล่นเลยนะ
เอานาคอส เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย เล่นด้วยกันน่ะเฮ้ยเพนเพนเพน วินักโอ้ยโอ้โหโคตรเยอะตรงกูอ่ะเฮ้ยโอ้โหเหงา
เจตายนะมึงอะ
แม่งไปล่างกันหมดเลยกูไม่ตายกูไม่ตาย
ไปอยู่เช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 ออกซ้ายเชออกซ้าย
ไม่ตายกูไม่ตายกูไม่ตาย
ทำไมล่างมาทำเหี้ยอะไรวะ
ตายไอ้เหี้ย โอ้ กูรับแม่งทุกอย่างเลยเหี้ย
จะตายแล้วตายแล้วสวย
ตาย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 
มาเขาโดนต่อยหมัดเดียวสยองมาเลย
นี่คำพูดในป่องขอร้องล่ะ
พี่
เฮ้ยปอบนโอ้โห
บอกมันมาหน่อยพี่เชพี่เช ทีมบอกมันมาหน่อยดิ พี่กูเล่นสามคนเนี่ย
กูว่าไปไปมากูว่าแพ้มีมีโอกาสแพ้เจ
เมื่อกี้กูรับหนึ่งห้าเหี้ยรับโคตรนานเลย
ไม่แต่เพื่อนอยู่ล่างอยู่บนหมดเลย
ไม่ไอ้บนอ่ะไม่แปลกบนคือดันคีฟไอ้เหี้ย
เอ้ยจะตายจะตาย
โอ้ลำแล้วเหี้ยไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็ได้แลก
โอ้โหเฮียไอ้ป๋องโอ้โห
โอ้ยเจมตาย ดูโอเมนนี่
โอ้ยเหี้ย
ไอ้ป๋องเลย
ไม่มึงดูโอเมนเนี่ยมันไอ้เหี้ยไม่ไฟเลยนะเว้ย
ทำไมโอเมนไม่ตีบนวะ มึงว่าอย่างที่กูว่าไหม
ควายโง่เป็นควายเลยนะชีวิตที่มึงไอ้เหี้ยคนนรก
ไอ้เหี้ยนี่กูเจอไม่ยังไงทีอะไอ้บอกทิ้งมั้งนะ
โง่ใช่ไหม ไม่ทิ้งไม่ทิ้งให้มันสู้เลย
ทิ้ง
โง่เลย
เพราะมันชอบทิ้งกู
เออ
โอ้ย
<laughs>
จากสี่
ทิ้งดูโอ้กูไอ้สัตว์กูไปแล้ว
จากสี่ศูนย์นี่เหี้ย
ไอ้หลอดวายวายวาย
ร้อนได้ป๋องร้อน <laughs> คือจริงๆจบเลยเอาสองบัฟจบจบไปสองบัฟจบจบไปคือไม่ได้ก็กูกดยอมแพ้แล้วกูบอกเลย ตอนแรกเงินนำเป็นทุ่งรอบนี้เงินจะเท่าแล้ว
ผักบุ้งหลงเหลงอะดิ แม่งเอ้ย
ดันล่างเหี้ยดันกลางโง่
ปล่อยนาคอสไปเลยเฮียอเอ็นสัตว์เดี๋ยวสองบัฟสองบัฟไปดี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 เราชนะได้
พี่เชพี่เชผมกำลังจะเกิด
ไม่ใช่เราจะชนะได้เราชนะอยู่แล้วมึงจะชนะได้อะไรวะสามทางมึงจะแพ้อีกเหรอ
ชนะแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยเมื่อกี้ ไม่ไม่รวม
แม่งเล่นกันบ้างไหมวะเนี่ย เอ้ย
ตามทั้งวันเลยเฮียถ้าเกมตามมันจะเล่นทำไม
เพนมาเพนมา
ตามเราวะ
เพนมา
ไม่ถ้าเกมตามมันไม่เล่นอย่างนี้ก็แพ้ไปเลยเฮีย
เกมเรานำเป็นทุ่งเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไปดิเช่เช่เช่กูมาล็อกล็อกล็อก
กูตายกูตาย
ไอโอเมก้ากันเลยเนี่ย
ไม่กล้าตาย เอ้ยสวยค่ะสวย
ตายตายตาย
ดูเมนนะดูเมนนะ
ลิเตอร์
เฮ้ยเฮ้ยเอาไอ้เชี่ยนี่หน่อยลิกเตอร์เอาลิกเตอร์ก่อน หมดแล้วหมดแล้วลิกเตอร์หมดแล้ว
เฮ้ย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  ทำไร
ตายตายตายเชรับให้กูหน่อยโอ้โหเฮ้ยรับให้กูจะ
ดูหน่อยดูพี่เจ
<laughs> หลบมาดิเฮีย
กูจะรอแทงมันมึงก็ไม่รับให้กู
สัญชาตญาณดิเฮีย
เอาของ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 
สัญชาตญาณกูบอกว่าต้องเอ้ยนี่มันปั่นป่วนวะ
นี่อะไร เดี๋ยวมันก็ตีนเดี๋ยวมันก็ตีน
มันกวนตีนไอเนี่ย เปิด dark ไปเลยไม่ดีกว่าเหรอวะ
เอ้ยมันอย่างนี้มันตายน่ะอย่างนี้มันตายแล้ว
คนตีนเหรอไอ้สัตว์บุกตีเตะรอเลย
เอ้า หลบอัตโนมัติไอ้เฮีย
เฮ้ยต้องเล่นเลยว่ะไข่มังกรกูจะหมดอ่ะสี่สี่
เล่นเลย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 
สี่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 ปล่อยเลย
อาจจะกลางกันนะผมปล่อยกลางกันนะ
กูมีอันติกูมีอันติ
สี่ห้าสี่ห้า
ปอกปอกปล่อยกลางเลยเลยเลยเร็วเดี๋ยวไข่มังกรกูจะหมดกูจะเข้าไปตายแล้ว
ผมปล่อยหลังคลิปผมปล่อยหลังคลิป
โอ้โหหมดแล้วว่ะ
ไปเลย
cherie
ทันที่ไหนอะ
เนี่ยพี่มีโอ้บัฟก็จะหมด
ไปเลยเชเช
รอโอ้โหผมอยู่ไกลนะ ไม่ทันนะ
เฮ้ยสลิมสลิมโดดแล้ว
กูได้ กูได้สิบปีอะ
โอ
รอฮายาจะถึงแล้วฮายารอรอรอคลิปเข้าก่อนก็ได้พี่
้ยไข่มังกรหมด
มันล้างแล้วมันล้างแล้วอ่ะตัน
ไม่มันจัด
โอ้โอ้โอ้กู
เอ้นะขอเอาเดี๋ยวกูต่อย
สลิมสลิมนี้ต้องสลิมนี้สลิมนี้เห็นป่ะเฮ้ยชับพับฮึบ สลิมสลิมเกิด
กูจะต่อยกูจะรอต่อย
แทงเขียว สวย ไม่ทำอะไร
โอเมนทีอย่างเงี้ยโอเมนตีป้อมทั้งเกม
ไม่แปลกเลยที่มันรวยเนี่ย
มันไม่ทำอะไรเลย
พี่คิดดูถ้าเกมตามแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยดีนะเกมนำ
ไม่แล้วมันไม่มา ไม่เกมเงินมันหมื่นต้องนานแล้วไม่เห็นมันไม่มาจับไม่มาอะไรวะ
มัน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 ต้องเล่นถูกเหมือนเกมแรกที่เราเล่นอ่ะคือเออาคือขึ้นเลยจบ
แล้วกูสาวตัวบุกมา
พี่เจ
ปล่อยปล่อยนาคอสไปเลย
โอเมน เอ้ย